หน่วยการเรียนรู้ชุมชนของเรา ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของชุมชนกันก่อนนะคะ ว่าชุมชนหมายถึงอะไร ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็ก อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน มีวิธีการดำเนินชีวิตคล้ายคลึงกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชุมชนบ้าง ไปฟังกันเลยนะคะ เรื่องที่ 1 สถานที่สำคัญในชุมชน เรื่องที่ 2 อาชีพของคนในชุมชน เรื่องที่ 3 การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด เรื่องที่ 4 การปฏิบัติต่อชุมชน เรื่องที่ 5 การมีส่วนร่วมในชุมชน สถานที่สำคัญในชุมชน นอกจากบ้านของเราแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยนะคะ เช่น โรงเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกสอนนักเรียนให้มีความรู้ โรงพยาบาล เป็นสถานที่บริการด้านสุขภาพให้กับผู้ป่วย สถานีตำรวจ เป็นสถานที่คอยช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยต่างๆให้กับคนในชุมชน วัด วัดเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาไว้ประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ ตลาด ตลาดเป็นสถานที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ซื้ออาหารของใช้ แล้วชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างเอ่ย อาชีพของคนในชุมชน ในชุมชนของเราก็จะมีหลากหลายอาชีพเลยนะคะ ทุกอาชีพล้วนมีความสำคัญค่ะ เช่น คุณครูคอยสอนหนังสือให้กับเด็กๆ ทำให้เด็กๆมีความรู้ คุณหมอคอยดูแลรักษาผู้ป่วย คุณตำรวจคอยจับโจรผู้ร้าย ดูแลความปลอดภัย ชาวนาก็จะปลูกข้าว เราก็จะได้มีข้าวไว้รับประทานค่ะ ค้าขาย พ่อค้าแม่ค้าก็จะขายอาหารขายสิ่งของให้กับคนที่มาซื้อ แล้วชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีอาชีพอะไรบ้างเอ่ย การช่วยกันดูแลรักษา เด็กๆจะทำยังไงบ้างคะ ให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องรู้จักเก็บขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่กันนะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันทำความสะอาด เช่น กวาดใบไม้ กวาดเศษขยะต่างๆค่ะ และอีกอย่างเด็กๆจะต้องรู้จักคัดแยกประเภทของขยะก่อนทิ้งลงถังนะคะ เพื่อลดปริมาณขยะค่ะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาด ชุมชนของเด็กๆจะได้สะอาดแล้วก็น่าอยู่ค่ะ การปฏิบัติตนต่อชุมชน สิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะ ก็คือไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำ ไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะ เพราะจะทำให้ชุมชนของเราสกปรกค่ะ ไม่ขีดเขียนกำแพงตามสถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ชุมชนของเราจะได้ร่มรื่นสวยงาม ช่วยกันเก็บขยะในชุมชน ชุมชนของเราจะได้สะอาด และที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณครู คุณพ่อคุณแม่ และเป็นเด็กที่มีกิริยามารยาทที่ดี มีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นนะคะ การมีส่วนร่วมในชุมชน เช่น การร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานวัด งานทอดกฐินทอดผ้าป่า งานประจำปีต่างๆ ที่ทางชุมชนจัดขึ้นค่ะ และการเข้าร่วมงานประเพณีสำคัญต่างๆ เช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง เด็กๆเคยไปกันไหมคะ เด็กๆอย่าลืมมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทางชุมชนจัดขึ้นนะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับชุมชนของเราบ้างเอ่ย ให้เด็กๆกลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ